ช่วงแรกพระเอกโหมดธนเดชน้องไส้ของวนาบอยสิริใจมอบความสุขให้พี่น้องโชว์สุดท้าย เพลงสุดท้ายครับฝากซิงเกิลงานเพลงหมอลำใจเกินร้อยซีสาวซีคนแน่พี่น้องครับ กับซิงเกิลงานเพลงแก่งซีคน แล้วก็ซิงเกิลงานเพลงอีลาขาเดาภายใต้งานสร้างสรรค์โดยบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ท็อปไลน์มิวสิกพี่น้องเขาฟังช่างช่อง YouTube เด้อพี่น้องครับฝากพี่น้อง อุทุมพรพิสัยพี่น้องศรีสะเกษเนาะให้การสนับสนุนครับ กับงานอันยิ่งใหญ่ค่ำคืนของวันนี้เอิ่นว่าเป็นงานบุญเดือนสามพี่น้องครับมีหมอลำไร้วงไร้คณะมีโอกาสมาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องว่าว่าสิเป็นหมอลำคณะใด
ฝาคอยมาเลยฝาคอยมาเลยอาย
โอ้ย
ใจบ่ใจบ่รับรับรอรอน้องแล้วว่ามันเสยอย่ามาเชิงสอง มันพอดีอายเอ๋ยอย่าเซิงยี่ลีไอ้ป่าคอยมาเลยน้องสิอม สิดูดสิเลีย
เดี๋ยวจะเรียกหยุด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เลียคอยอาย
แม่เดี๋ยวหยุดผู้ใด
ลูกสาว
หูจักกันติ
บอก
แม่
เอาก็เป็นกระเทยลูกเพื่อนลูกสาวโลด
ขอบคุณแบบไม่พัชรีมั้ง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบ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 คุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
มันมีหลายรุ่นเขาแขกกระเทยหน่อยสักกำแพง
โอ้ย ปล่อยเป็นตากำแพงบ่มีกระเทยบ่ได้ก็เริ่ม
จักว่าอัน
อยู่
จักว่าพ่อกับแม่มันเอาอย่างเดียวเนาะก็เตรียมเป็นกระเทยเนาะ
เออ เจ้ากินนี่ยังเขาก็จะกินคือเจ้าหั่นล่ะตง
บ่ได้เป็นกระเทยเด้อ
ตัวได้แท้
อันซุ่มเด็กหน่อยเพราะว่าอายุอีอ้วนนั่นแหม
เป็นหยัง เย็นวนเป็นหยัง
มันจะจะกล้าเป็นซะเด้
แม่นอยู่มันเป็นหยังจังกล้าเป็นอ้วนอ้วนๆนั่น
เพราะผู้ใหญ่แต่รู้
บ่เบิ่งสังขารเจ้าของ
มึงว่าให้เขาว่าให้กู
เพลงนี้ยังจะลองออกมา
ปากคุยมาเลย
โอ้ยปากคุยมาเลยนะเพลงมือนี้ขออนุญาตมือหนึ่งวัดสระกำแพงใหญ่เฮาได้มีโอกาสมาทุกปีกับประเพณีบุญเดือนสามมือนี้หามเว้าคำหยาบเล่นตลกหามเว้าคำหยาบโอเคปะ
อ๋อบอกแค่ไหนกูไม่ได้เรียกอยู่ในวัดนี่แหละกูเรียกอยู่รอเมมพี่
นั่นเพลงผู้ใดจะลอง
เอ้งคอยนี่แล้ว
ผู้ใดแต่งให้
ปล่อยซีไส้
พวกเราแต่งให้เมียเรามวนก็ยังเนี่ยแอนอรดีนามนี้ลูกเมืองขอนแก่น
เออ อันนี้ก็แต่งให้เมียเมียเล่าบ่ลอง เราก็เลยมาให้แจ็คกี้ลองปาคอยมาเลยปาคอย
พอแล้วพอแล้ว
ไม่ลองมาได้ก็นี่อีนั่นลุกขึ้นเต้นมา
โอ้ย พอถ้าเอามันเอาเลยสิ
ไม่ว่าแต่กูนำขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบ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 คุณค่ะเอ้าขอบคุณค่ะเอ้าขอบคุณค่ะ
พ่อพ่อพ่อ
อุ้ยสักกำแพงสิบแรงย้อนกระเทยสามแม่นี่แหละ
จับอีจับอีสามอีไปนอนไปทางรถไฟคุณเนี่ยนะ
เป็นหยัง
ไอ้รถไฟเหยียบมันเห็นไหม
เหยียบกับว่าบุ่มกันแม่งกระเด้ยอะ
นี่แหละคือสีสันของทางงาน
เออ
กระเทยหน่อยนี่เป็นตาหักอยู่แต่ขันกระเทยเท่านี่เป็นตาขี้เดียด
แมน เออไปแต่ขี้เกียจอี
ที่นี่
มึงบอกใส่ผู้ใด
แต่แต่สิคือเอา
มาเบิ่งอันนี้พี่น้องให้กำลังใจหลายๆแล้วเรื่องมาหาพี่น้องเขาสะกอนผู้ผู้เพิ่นมาปูสาดตะบายสองกับพี่เดจักกีพี่น้องมาให้กำลังใจหลายหลายเลิกๆยังสิหลายก็นี่
นี่หยัง พี่ลีล่ะ
อืม
ไอ้พอตั้งแต่เขามากูเราก็กระถาเอาบัตรฟรี
เป็นเรื่อง เอ้ามีบัตรฟรีพร้อม
มีนตัว
งามใด
หกโมงเช้าพุ่นเด้
โอ้ย
มาปูนางไกลๆเป็นว่ามันจะได้เบิ่งหมอลำดีได้ชุบปูสาทางนาน
เออ
เห็นไหม
กสิแม่นก็เห็นชัดได้แหละอยู่ข้างหน้านั่น
มึงเห็น เห็นชัดจะไหนเห็นชัดจะไหนเห็นโคตรเลยเห็นแตะใจเกินลอย
เออ
อันปูมาปูทั้งหนามาปูนั่งฟังกับพ่อเป็นหยังดอกโต
เออ
มึงเบิ่งทั้งนั้นนับหรอกคุณมึงบ่เห็น
เอามานอนกับมีตีเดียวเนี่ย
นอนไปนอนมากกับศิลาพี่ดีได้บัดนี้
มันสิรับตัวนอนเนาะ
เรียกกันไปสิว่าหมาล่ำบ่มวนอีกได้บัดนี้ไปวันพักกันลำเลียงไหนลงบนบ่รู้เรื่องบ่รู้เรื่องหนึ่งคิดว่าอยู่ละอ้าวขอเสียงคนที่ยังไม่มีคู่หน่อยเร็วต้มน้ำหนาเนี่ยผู้ให้ไหนอีผาก
ที่ไหนเดียวเนี่ย
พูดอีน้อยๆพุ่น
โอ้ยลูกผู้ใดล่ะ
อีใครหัวท่านหล่อนอย่ามีผัวอีเป็ด
กูอยากพูดจัก
ไม่ยังจัง
ว่ามันเป็นแต่ใจอยู่ในท้องหรือออกมาแล้วมันจังเป็น
เป็นแต่ได้ท้องคน
บ่
แล้วเจ้าเป็นตั้งตอนไหน
เฮ้ยแต่กูจื้อความไหนกูก็หูจักว่ากูเป็นกระเทยเลย
สีเศร้าเป็นบ่กาวา
มึงเป็นบ้าที่เป็นแล้วว่าสิเศร้าได้ไว้
เท่าไหร่
บ่
บ่บ่
บ่มันเป็นไข้หวัดก็จะกินยาพาราสองเม็ดแล้วเศร้าจนปวดเลย
เอาสิซะตรงข่อยว่าเจ้าเศร้าเป็นซะเจ้าบ่คือดอกเขาก็ยังว่าหุ่นดีเขาเป็นตะคือ เจ้าบ่คือเอาลูกเอาเมียซะข่อยว่า
กูจะฉีกปากกูคุ้มของนอนเดี๋ยวนี้เลยเมื่อนี้พี่น้องมาให้กำลังใจหลายอ้อมอ้อมมาแม่มแถวนี้กับมาเด้พี่น้องมาตั้งหวยทับท่านนี่บอใส่ความเสียงพี่น้องหวยทับท่านเร็ว
แม่น ข้างหน้านี่เด้
ฮะบอกเพื่อนจ้างมาแล้วไปเบิ่งในมาใส่เบิ่งตะบานพูด
ค่ะกีมึงเพิ่นมาเพิ่นก็ซ้ำมาซื้อบัตรเขาเพิ่นก็ซ้ำเป็นเจ้าภาพคือกัน
เออ
อืม
ที่ไหนจะได้ไปเก่าล่ะ
เออ มาแค่แน่นอน
เออ
แต่ย่างหวยทับท่านไปตรง
ฮะ
แต่ย่างหวยทับท่าน
เออไก่ย่าง
เพิ่นเอามายังเฮ็ด
ไก่ย่างมาอยู่ข้าง
เอาไปมาอยู่ค่าดี
จ้างแล้วกูพ่อร้านนึงเอามาอยู่ข้างเสียบไปกูเนาะ
ที่เปียดเมื่อมันสิบ่สิวเบิดสิก็บอกไปทัวเนาะ
ไปไปไปพักกันนี้ก่อนประมาณเที่ยงคืนจะขึ้นมาเด้อตรง
นี่ยังไง
ไปพักกันนี้แม่เจ้าภาพก็พี่น้องครับสิมาลำเลียงวิญญาณ
โอ้ยกูไม่ได้มาลำเลียงวิญญาณได้เดี๋ยวนี้แนะ
เอาเขาขึ้นมาอย่าง
กูไม่กินข้าว
เอามากินข้าวเด้อหัน
เอาไปกินอยู่นี่เด้กูไปนั่งกินอยู่แม่หมดอยู่ยังไง
จังน้อยเรียนเซอร์เขาออกมาเขาสิว่าเหยียบเจ้าที่
แล้วมันไม่เหยียบแล้วเหยียบมันขึ้นแล้ว
เรียนเซอร์หลายก็รอสองร้อยสามร้อยกว่าเด้มองใจกันลอย
โอ้ยสามร้อยก็มีแต่กระเทยไว้ต่อยดอกมันก็
กระเทยไหนเต้นเสียผู้หญิงกับมีแต่ผู้หญิงตัวเต้นเสียผู้ชายกับมีแต่ผู้ชายตัว
แต่กระเทย
เศร้าเศร้าเต้นแต่ผู้หญิงน่ะไมแต่ซุ่มผู้ชายน่ะมาเต้น
ฮะ
รถบัสสามคันแกแต่กระเทยอ่อยต่อยมา
คือ
กูคือยากน้ำเดือนเมษาเนี่ยนะ
ไม่อย่าง
บอยสิริใจสิบ่มีหางเคียงไม่ยิ่งเป็น
โอ้ยแห่งสิหลายต้นนาห้อนเดือนสงกรารต้นน่ะ
หลายก็ไหนมันที่ไปคันเรียกทหารเบิดอ่ะนี่
ว่าไง
ยืนเต้นอยู่นี่
นี่เอาซุ่มหน่อยๆสามโต้สี่โต้เดี๋ยวไปเต้นซอย
เอาขอบคุณทำไหม
ขอบคุณครับขอบคุณ
เนี่ย
คนเลยสิบ่เบิ่งหมอลำมาเนี่ยคนสิเบิ่งสามตัวนี่แหละ
อ๋อ
เลยยังมากินต่อ
ลาบงัว
โอ้ได้ลาบงัวลาบงัวค่ะลาบงัวดิบ คือเวทมันสุกแล้วก่อน
ถ้าเห็ดถูกว่าสิแซ่บตีกินได้ดิบแล้วมันจะแซ่บ
เอา
แซ่บอยู่ดิบแต่มันมีพยาธิ
พยาธิกับจะยังมียาขาพยาธิอยู่แหม
ไม่ยัง
นี่เด้
อย่างนั้นแหละ
เอ็มร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
ผู้ให้การสนับสนุนหลัก
สูตรใหม่หอมน้ำผึ้งสิบบา
ป้าดขายของซะก่อนมีวิตามินอย่างไง
ท วิตามิน B6 และ B12 สูง
โอ้
แต่ว่ามันบ่พอเขาเลยผสมวิตามิน B40 ใส่
นั่นเอาวิตามินบีสี่สิบได้เรากลายเป็นเอ็มหยัง
เอ็มร้อยเก้าสิบ
เอ็มร้อยเก้าสิบเราบัด
กินเขา
อีเป็ดนี่
เอา
พวกขวดเป็นรอยคือไทยสากำแพงให้
ไอ้สายกำแพงบ่กล้าซื้อเป็นกล้ากินคือกู้ดอกโตง
ถึงเลย
เป็กหาบาทก่อนเขายังมือเศร้าเจียกูโหลดกินหลักกันแล้วเนาะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหยุดหยุดเจ้าทีมไม่หยังผาเอ็มร้อยหางมาทีม
เอาไปหยัง
เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้ชัดเจน หยอดลงไปในกระปุกนะเห็นว่าบูธกิจกรรมสีเหลืองๆจังไว้หัวหน้าขึ้นมาสีแกกล้องไปพี่น้องหน้าห้านเนี่ยสามรางวัลรางวัลละสามพันบาท
เออ กูส่งมือละยี่สิบฝาปุ่น
ได้สู้มือ
ไอ้เจ้าสอยเหม็น
อีหยังต่อยเหม็น
เสียนไหมกูนี่
น่ะโอ้ย
อืม
กินเรา
กินแห้งแต่
ถ้ากินเรานะฮะหรือเกตนี่
กินแล้วสั้นมาเนี่ยเอากินต้องกินต้องตด
อิสันดาถ้ามากินทั้งตัวใจกู
อะไร
นับออกไปไกลๆ
อะไรเลียดกู
เป็นยังไงวะเนี่ยกินแล้วเอาเป็นยังไง เป็นหยัง
กินเข้าไปก็เป็นจังซี่
เป็นยังไง
วิตามินบีสี่สิบทำงานแล้ว
อาการเป็นยังไง
ออกข้อหีวืบวันนึง
น่ะ
เออเออเออมาจะโบกเนี่ยมามา
อีเปียดมึงเอ้ยเมื่อกี่ทีมักมวนก็ได้สากำแพงเถอะมึง
เอา
มา
เอาแหกทั้งแห้งมันจะเบิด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 ของกูไม่
โอ้ยกินแล้วก็ออกห่อนทอง
รู้สึกยังไงต้อง
อยากเรียนลงตรงลงทางหาสีม้วยสีคุ้ยเลยไปทั้ง
น่ะ
อีเปียดมึงเอ้ยจะเป็นมึงอัพปี้เนาะ
ยัง
มันกูกินเข้าไปก็บ่เป็นจังสัน
เป็นได้
อยากเขาวัดเขาว่าหาเสื่องพาเสื่องเล่น
นั่นแมงอับผีก็เขาขี่กากเลยจะกินปาก
กูก็เงินคือกันเลย
เฮ็ดหยังอีก
พี่นี่เป็นอย่างจะง่ายออกมาพี่
อันนี้มันค่อยกว้างขวาง
เอาใหญ่ออกมา เรื่องเออ
ปัดล่ำอยู่ในหันกูได้อยู่ได้กินอยู่บ่เศร้าเนาะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปล่าอีสนาน
ล่าแม่มึงอะกูเข้าใจว่าทอดลูกชิ้นอยู่ข้างศาลา
เอาอีกเอากูคือคืนไปเลิกแต่สัน
เอาขึ้นไป
ขี่อีหลีมันของเจ้าอีหลีขี่กาก็เลยจะกินปาก
เออ กินบ่ได้ดอกพระก็มีหัวใจคือกันกับกูอยู่
เจ้ากินอหย่างนี้อย่างก็ต้องมองเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่แจ็คกี้สีโชว์พี่น้องเพิ่งเป่ากินเขาเร็ว
ยาป้ามาส่วนรวดกูจะเฮ็ดเรียกกูก่อน
เรียกหยัง
ไทยคลิปเลี้ยวยังบาทกัน
เอา
มึงเห็นไทยอุทุมพรเห็นบ่คลิปเลี้ยวเห็นเบิดบัน
หิวเขาก็สิว่าได้กินตี
บ
กูเห็นแต่พระอาจารย์แท่นไส้เลยเห็น
่
อาจารย์ได้ละเอียดดีดิ
เออ
ลงทิกตอกดอกนั่นก็ได้
เออนั่นละเฮ็ดเฮ็ด
สวัสดีพี่น้องชาวเลี้ยว
สวัสดีครับ
มาได้มากินข้าว
กินเข่าวครับ
เมื่อหมอลำพร้อมอยู่วัดจากกำแพง
ครับ
พี่พี่พี่
ร้อยหกสิบ
หกสิบดิแล้วก็หมอลำพี่ละหนางานหกสิบกูบอกพระท่านได้สูตร
เป็นร้อยยี่สิบพอดีตัว
แกงแกง
เก้าร้อยเศร้า
แกง
ล่ำสอดแจก
เปิดไฟแกง
ลำสอดแย่ง
เด้
อีโตง
อีหยัง
มึงเฮ็ดคลิปเลี้ยวจังสีผัวมึงบ่ตีมึงตี
ผัวกูบ่เคยตีกูจะเคลียร์ดิ
เอาบัดกูเฮ็ดผัวกูใส่การพ่อกูเลยอยู่
เอาหัวพอดี
ผัวมึงบ่ดีเนาะ
เอออันก็แต่กูเฮ็ดนะมึงแน่สวัสดีพี่น้องเจ้าเรียวมาได้มากินข้าวมากินข้าวลาบงัวลาบงัว
ปากงัวน้อย
แซ่บแซ่บพอมาปันพอยังเนาะเงินบ่โอโอเค โอเค ไปโตงเขาไปเอาเงิน
ป๋าทีมงานสาวเสื้อแดง
อ่า มีแดงใจไวถึงใจบอกหัวหล่อนเลยแบบนี้
ข่อยไปก่อนก็เดียวข่อยได้บ้าง
ปื๊ด
ได้เมิดบ่ล่ะป๋าด
ขอบคุณค่ะ
แม่คือเอามาใบเดียว
เอาเอาตบทองกูแล้วบัดนี้เอาโจกหีกูแล้วนะดิ
เอ๊
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาเขาเจ้า
เอาของเอาหน้าของเขา
เอาเขาเจ้าเขาเจ้าก็มีเงินหลายคนแท้
เออ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เอามาคนละ
ค่ะ
ค่ะ
ใบนี่ตีเดียวเนี่ย
เอามาเลยนะอัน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 ขอบขอบคุณค่ะ
โอ้ยข่อยได้สองใบหนึ่ง
เอาเอากูขึ้นเจอหน่อยสองมาแน่แน่แน่แน
เอาเดี๋ยว เอามา
่
เอาขอบคุณแบบไม่พัชรี
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบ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 คุณค่ะจ้าแม่ขอบคุณค่ะ
โอ้ยกูมากันด้วยไอดีแล้วเหรอวะ
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะแม่ป๊าดกูเจ้าอย่าไปงานอยู่กรุงเทพเด้อซุ่มเสือแดงได้นี่
ไม่ยังยังได้อยู่
พวกกระยานคือกันอยู่เด้กันไปหลายคนปะนี่
อ่ะได้คลิปเดียวต่อ
มาเป็นตายานให้
บอกศรีสะเกษเด้อได้คลิปเดียว
ลาบมัวเด้อพี่น้องลาบมัวแซ่บแซ่บตัวเออเป็นไงกอดมานึงถือเลขอยู่บ่
โอ้ย
กอดก่อนคือว่าที่มีแปดคือบ่มีแกโต้ เก่งเลยกู้ย้อนแปดนี่แหละกูบ่มีเลย
หวดบางหันเดถือกว่า
กอดบางหันเพิ่นก็บอกว่าสิมีหกแต่จักหกอยู่ไส้ เป็นจังไงงวดนี้มาแล้วได้อพี่น้องเด้
งวด งวดนี้เพิ่นบอกตอนไหนบอกพี่น้องเขาบอก
เพิ่นบอกศูนย์เด้อศูนย์เด้อ
ผู้ศูนย์มากแท้แท้
ศูนย์มาแท้ๆกันมันบ่มากูก็สิศูนย์ในอาจารย์คือกัน
ศูนย์มาเอาหยังไซเอาหยังไซ
เอาซีแต่นะศูนย์ซีนะ
ศูนย์สี่เอาหยังไซอีก
ศูนย์ซีกับสิศูนย์แปด ได้
ศูนย์สี่ศูนย์แปดออกแพ้แน่นอน
พอออกก็เก่งแท้ละเฮา
เอ้ย
เป็นจังไรปีใหม่เราได้เลยเป็นจะได้ใส่ง่ายเพราะเงินดิจิตอลเฮา
เดี๋ยวเอาเงินก่อนเอาเงินก่อน
ดิจิตอลอย่าเป่าเอาเงิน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 ตรงเงิน
อย่าเอาตีกันไปเอาเงินก่อนไป เอาเงินก่อนเอาเงินก่อน
โอ้ยว่ามันสิบ่ได้แล้ว
โอ้ ย
ว่ามันเพิ่นสิใส่เงินบ่เป็น
โอ้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบ ขอบคุณค่ะป้าแม่
ขอบ จากไสก่อน
จากโอ้พี่น้องโอ้อาจารย์แทนแต่ขอสาธุ
โอ้จริงขอบคุณครับ
เนาะ เจ้าให้เจ้าโคศก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราต้องไปให้เรามีญี่ปุ่นเราไม่ทันได้ออกยังเว้ยเราใส่เงินบ่เป็นมีญี่ปุ่น
เอ้าสมมติว่าเจ้าว่าท่านไม่เห็นข่อยเด้อมาเด้อมาท่านนี่
เออ เอาไหมดิ
เอาไหมมาท่านนี่เออเออเอา
แบบเอาแบบเพื่อซ้อม เอาว่าไป
เป็นจะได้เงินดิจิตอลเขาจะได้ใส่ง่ายมาพี่น้อง
ดิจิตอลหิวเขากูอยากเขากูจะไปขายบทแค่สามโมงสี่โมงแล้ว
อัน ไอ้จะเป่าตี้จะเป่าตี้เนี่ยเจ้ายุปุนจะตี้ผิดคน
ขอโทษด้วยเด้อพี่น้อง
อ้าวกูหิวเขากูอยากเขา
เศร้า เศร้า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 
สาม สี่โมงแล้ว
พี่น้องอย่าเฝ้าไปเคลียร์กับพัวข่อยจะเข้า
โอ้ย
ไอ้เย็นๆพี่จะถ้าเป่าบูว่ามกับปนันเนี่ยกำลังทำมาหากินอยู่
มึงสั่งหยังเนี่ยมึงสั่งหยัง
สั่งไล่ได้
สั่งเอามาให้กูมึงเขาก็เป็นกู
หนึ่งกับหนึ่งไปเตียงงอย่ำเมียก็กระเสียอยู่ตัวที่มาตีอย่างพี่น้องพวกข่อยบ่เคยตีข่อยยักเตียเด้
เงี้ยหยังกันหัน
หยอกกัน
อ่า
อีโตง
ยัง
มึงจะได้จังยันผัวก็ไทยสากระแพงแท้
บริยานจักเม็ด
ว่าอยากจะได้มันตีมันขามึงตอนหนาคนหลายๆมึงก็มาตีขึ้นจะบาดแน่
กูหลีกเลี่ยงความรุนแรง
แสดงว่าอีนี่ว่าท่านใจนี่เอาใส่แก้โบกให้ไป
แหม
ปักน้ำเปลี่ยนนิสัยได้ใส่เข้าไปว่าเย็นผัวตกคอแมวเลยว่าจะดอก
เนี่ยได้ผลแท้ตัว
ภาษาผัวป๋ามือนี่เนี่ย เอามือเจ็ดคนคืออีพอนก็ได้
โอ้อย่าไปยอมเขามันสิพิษกัน
เสียกูใส่มันเลย
มา
มันสิพิษกันว่า
เอาเลยเพื่อน เบิดเลยสุดซอยสุดซอยเลยเพื่อนสุดซอยเลย
เอาน้องนักที่เราระบาด น้องผัวกับเมีย
เป็นไรเป็นไร
เป็นไง
ผัวได้บ่เป็นพ่อกูเด้
เออ เอาแน่เลยว่าวัน
ใส่มันเลยตรง
เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ
ตีตีตีออกดิ เออ
ฮั่น
ไงล่ะเจ้า
ปาดติโต้คนหลายๆจะไหนมาตีหน้าลูกหน้าเมียสนาประชาชน
เออ
ว่าเก่งใจกูเนี่ยตี
เอาเลยเอา
มาแสดงกูตามด่าแท้กูมานะ
เอาเลยเอาเลย เอาเลย
เอามันเลย
มึงผัวกูแล้ว
มาเลย
มึงไม่ได้ผัวกูแล้ว
แอน
เอาเลย
มึงเกี่ยวจะได้กับกูบอกมาเลยดิ
เลย
จับมันเลย
มึงก็พวกกูโง่
เอาเลย
ใส่มันเลยตรง
แต่
มึงขึ้นเสียงใส่กูมึงอย่าควนหอมหมอมึงเห็นมึงนั่นท้องกูหลุดอ่ะปาดโธ่
อุ้ย
อีแกก
ยัง
เรามันก็ไปว่าสุด
ผู้บนาผสมเอ็มลอยให้มึงเลย
เมื่อไหร่
เมียคอย
ขากันนี่หนัง
ว่าขาดจังไหนหนึ่งเขาหนึ่งน้ำล่างถอยล่างซ้ำซักเสียซักผ้าแม่นคอยเหมือนแม่ผม
เอ้าเนี่ยเจ้าตื่นมาแต่เช้าๆมาหยังสัน
มันไม่เฮ็ดคิดเบี้ยวเลยเฮ็ดหาพ่อหาแม่มันหนังบุนี่
แน่อย่าว่าหาพ่อหาแม่แม่เขาหาเงินทางโซทางโซเชียลเจ้าบ่จัก
เฮ็ดก็เฮ็ดโพถ้าเรามีงงแงงกูมีคนเบิ่งอ่ะ
เนี่ยเจ้าน่ะ
อือ
ก็ธรรมดาล่ะพี่น้องซักกระแพงกับเฮ็ดสิไปไส
คอยจะไปขายบอลแค่คอย
นั่นบูธกิจกรรมบอสแคร์เห็นบ่ไหนอยู่ข้างมีไอ้ไออาจารย์หนูน่ะก็ไป
แม่แม่แม่คอยไปไป
เมียเจ้าหอทางรถไฟแล้วถามทางรถไฟไปแล้วพุ่น
สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียว
เอา
เป็นไหนสบายดีบ่เนาะ
วายตะเมีย
สื่อไปบอลแค่สื่อไป
โต๊ะกองน่ะ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูกินเหล้านอนเวร.